สวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการตรวจวัดค่า VO2 Max ครั้งที่สองของผมนะครับ ในปีนี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมได้ไปตรวจค่า VO2 Max ครั้งแรกนะครับ ที่ร้าน M-Life ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ กรุงเทพมหานครก็เป็นช่วงเวลาเย็นๆนะ เดินทางไปวันนั้นนั่งเครื่องบินไปนะครับกับคุณเนตรวจวัดค่า VO2 Max ได้ ห้าสิบห้า นะครับ แต่ว่ามีข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจมากมาย แล้วก็มีคลิปนะครับที่ถ่ายเอาไว้เมื่อปีที่แล้วนะฮะ ปีนี้กลับไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามีเรื่องที่พิเศษก็คือว่าผมไม่ได้ตรวจแค่คนเดียวนะครับ ก็จะมีครูเนะตรวจวัดค่า VO2 Max ด้วยนะครับ เรามาทบทวนเรื่องราวการตรวจวัดค่า VO2 Max กันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะว่ามีรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ได้ค่าอะไรมาบ้างนะครับ สลับกับ ภาพเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ ที่ผมได้ทดสอบนะฮะร่างกายสมรรถภาพสมรรถนะของร่างกายนะครับ เพื่อที่จะวัดค่าตัวนี้ออกมา ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็คือการเตรียมตัวนะฮะ เขาแนะนำให้มีการงดการออกกำลังกายหนักๆนะครับ แล้วก็งดการเดินทางหรือว่าแบบทำอะไรเหนื่อยๆนะฮะ เพื่อที่จะวัดได้ค่าที่ตรงที่สุด แต่ผมก็คือทำตรงข้ามทั้งหมดทุกอย่างเลยนะครับ <laughs> อันเนื่องมาจากว่าผมเองนั้นนะยังอยู่ในตารางที่ค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็เป็นคนที่จะต้องเดินทางจากต่างจังหวัดก็คืออำนาจเจริญเนี่ยไปที่กรุงเทพนะครับ โดยการขับรถในช่วงนี้ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับ ก็เลยเออเอาตามนี้แหละนะฮะ เอาตามนี้แหละ แต่ว่าไม่แนะนำนะ แนะนำก็คือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ค่าที่ตรงจริงๆ เป๊ะๆจริงๆ ก็ควรที่จะพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ โดยการไม่ออกกำลังกายหนักๆในวันก่อนหน้า แล้วก็เออเดินทางไปก็เออไปแบบสบายๆนะครับ ผมก็คือขับรถไปไง มันก็เหนื่อยนะ ประมาณ แปด ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับ ตื่นมาแต่เช้าเลยตีสี่ตีห้า ขับรถไปตามเส้นทางก็เออมัน ล้าอยู่เหมือนกันนะครับนิดนึง แต่ก็คือเต็มที่จริงจังเต็มที่นะครับ เพื่อที่จะแบบเออเอาศักยภาพเท่าที่ได้ตอนนี้แหละ เพราะว่ามันก็คงจะ drop ไปบ้าง แต่ร่างกายเราฝึกซ้อมมาตั้งปีหนึ่งมันต้องมีความแตกต่างบ้างนะครับ ให้ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วก็ถือว่าโอเคแล้ว โอเคแล้วนะครับสำหรับตัวเองนะพอไปถึง ก็ มีการพูดคุยกันนะครับกับทางร้านนะฮะมีการสัมภาษณ์เพื่อที่จะอัด คลิปเอาไว้นะครับทำเป็นเทปเพื่อที่จะไปฉายในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้า ก็คือวันวาเลนไทน์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับครูเนะก็คือว่าเรามาตรวจด้วยกันเป็นคู่นะครับ เป็นแพ็กเกจคู่ครั้งนี้เพื่อที่จะวัดค่า VO2 Max แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในร้านเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยกลับไปใช้นะครับ ข้อมูลก็คือจะเป็นแฟ้มแบบนี้กลับมาที่บ้านแล้วนะฮะผมกลับมาหลายวันแล้วนะ ก็จะมา recap ให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เริ่มต้นเลย เริ่มต้นเลยนะ เราไปถึงที่นั่นนะฮะคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตกลงกันว่าครูเนะจะเป็นคนที่ทดสอบกันก่อน ซึ่งผมกับครูเนะ test ในโหมดเดียวกัน เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ บวกทีละ สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกๆ สาม นาที ก่อนที่เราจะวิ่งเนี่ยเราตกลงโหมดกันแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการใส่หน้ากากตัว Diagnostic นะครับ ตัวหน้ากากสีฟ้าๆเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะ การใส่หน้ากากเข้าไปนะครับ เราเอาวางท่าไว้ที่จมูก เสร็จแล้วก็จะมีสายรัดนะครับ รัดหัว รัดหัวเอาไว้ รัดหัวไว้ให้แน่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเอามือปิดด้านหน้าปุ๊บ แล้วมันหายใจไม่ออกนั่นแปลว่าเครื่องทำงานแล้วนะครับ การใส่หน้ากากตัวนี้เข้าไปเนี่ยข้างในจะมีพัดลมเล็กๆ หายใจเข้าออกตามปกติ แต่ว่า มันแน่นนะฮะ คือไอการหายใจเนี่ยมันไม่ได้ยากมาก แต่มันแน่น พอมันแน่นมากๆเนี่ยมันไม่ชิน มันอากาศจะอึดอัดแล้วก็หนักนิดนึงนะครับ เพราะมันมีน้ำหนักตัวของไอ้เครื่องนี้นะฮะ แล้วก็จะมีสายต่อมาเป็นแบบ portable นะครับ แล้วก็จะมีกล่องให้ถือ แต่ว่าเราไม่ต้องถือ เราเอาไปวางไว้ที่ช่องข้างหน้าของ treadmill ได้นะครับ ตัวนี้มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าก่อนที่เราจะใส่เนี่ย เราจะต้องทานน้ำให้เรียบร้อย เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย เพราะว่าไอ้ตัวหน้ากากตัวนี้นะฮะ มันจะมีพัดลมอยู่ข้างใน เสร็จแล้วปากมันจะแห้ง บางทีผมวิ่งไปเนี่ย ครูเนวิ่งไปอย่างเงี้ย วิ่งเร็วๆครับ มันมันนานอ่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีนะ มันก็จะทำให้เราปากแห้งข้างในได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็พยายามที่จะจิบน้ำอะไรไปให้เรียบร้อย แล้วมันก็ test มันกว่าจะได้ test มันก็นานเหมือนกัน นะใส่ก็คือใส่ทีเดียวนะครับ พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็มาประจำที่เครื่องลู่วิ่งไฟฟ้า เขามีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ข้างๆนะครับ พี่ผู้ชายเนี่ยเขาถือ iPad อยู่ iPad มันก็คือจะมีข้อมูลของแอปพลิเคชันตัวที่ควบคุมเราอยู่เนี่ย เขาจะบอกเราว่าอีก สิบห้า วินาที เราจะมีการเพิ่มความเร็วเข้าไปนะฮะ เพิ่มความเร็วเข้าไป เพิ่มความเร็วเข้าไป เราก็ต้อง ซอยขารอนิดนึงนะฮะ หลังจากคุณเนจบไป ผมก็ขึ้นไปบนเครื่องนะครับ แล้วก็เตรียมเพื่อที่จะทดสอบต่อเลยนะ เพราะว่ามันมีสองเครื่องนะฮะ มีสองเครื่อง แล้วก็สามารถที่จะจริงๆก็คือเพื่อนๆไปด้วยกันได้นะ เขาก็มีหลายเครื่องแหละนะครับ อาจจะเข้าคิวกันใช้ลู่ตัวนี้ แต่ว่าตัวเครื่องอะไรเขาก็เซตแป๊บเดียวนะครับ ผมก็ใช้เวลา ในการสวมตัวนี้เหมือนเดิม แต่ผมชินแล้วว่าผมเคยใส่ผมก็จะจำได้นะก็จะจำได้ว่ามันเป็นยังไงนะครับอ้อมีอีกอย่างหนึ่งก็คือใส่สายคาดตัว วัด heart rate ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเชื่อมกันกับทุกอย่างเลย นะ heart rate ตัวนี้เราจะต้องใส่ แต่ผมใส่ประจำอยู่แล้วเออก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะคุณเอก็ใส่นะเจ้าสายเดียวกันอะแล้วก็มาใส่ นะครับ เราก็ใส่ตัวใน heart rate ตัวนี้เพื่อที่จะให้ดูว่าเออมันจะเป็น heart rate เท่าไหร่ใช่ไหมในแต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงที่เป็นขั้นบันไดความเร็วขึ้นไป นะครับอ่าตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวบอกนะแล้วก็ตัวของ Diagnostic เนี่ยเขาก็จะวัดตัวค่าการหายใจจริงๆใช่ไหมแล้วก็จะไปคำนวณของเขานะครับ เพื่อที่จะให้ได้ค่าต่างๆมา ช่วงนั้นผม ขึ้นไปวิ่งที่ลู่วิ่งนะ ปีนี้นะครับผมรู้สึกว่าร่างกายค่อนข้างที่จะฟิตสมบูรณ์ดีนะฟิตสมบูรณ์ดี แล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บเหมือนปีที่แล้ว ผมก็เลยเออโอเค ค่อยๆไปนะเราก็เริ่มชินแล้ววิ่งลู่ก็ชินฮะสิบนาทีสิบนาทียี่สิบนาทีแรกสิบ สิบห้านาทีแรกอ่ะสิบห้านาทีแรกเนี่ยผมสบายสบายมากเลย แบบอยู่โซนสองอ่ะ คือมันความเร็วประมาณ pace ห้าไม่เกิน pace ห้า pace สี่ไปปลายๆอย่างเงี้ยคือเราเนี่ยถ้าเพื่อนๆติดตามก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ เราก็คือว่าวิ่งได้ไม่ยากวิ่งได้เรื่อยๆวิ่งได้เรื่อยๆแล้วก็คุมความเร็วคุมรอบขา วันนี้ก็คือใช้รองเท้าแบบค่อนข้างที่จะจริงจังกับความเร็วนิดนึงก็คือ alphafly next percent นะครับทั้งสองคนเลย ตัวเอกิเดนนะครับเออมันก็เป็น match คู่รักนะเราก็ใส่รองเท้าคู่อะไรเงี้ยนะแล้วพอวิ่งไปนะครับจนถึงความเร็วประมาณช่วง pace สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็คือ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยผมเองก็เริ่มสายแล้วนะก็เริ่มเหนื่อยแล้วประมาณโซนสี่นะ โซนสี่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 นะครับอืมเพราะว่ามันค่อนข้างเร็วแล้วนะฮะ pace สี่ ปรับขึ้นไป สิบเจ็ด นะครับ โอ้โห คราวนี้ก็คือว่าขึ้นไปใน area ที่เราเหมือนกับ ห้า เค race pace แล้ว ก็คือว่าเป็นความเร็ว ห้า กิโลเมตรผมอะโอ้โห คราวนี้คือสาม สามนี่ก็สามนาทีนี่ก็นานนะ แต่ไหว เพราะว่าเราลงคอร์ดอ่าคอร์ดพันเนี่ยบ่อยนะฮะ ที่ pace เนี่ยคอร์ดพันคอร์ดแปดร้อยเนี่ยบ่อย สี่ร้อยไม่ต้องพูดถึงนะครับ pace นี้คือเร็วกว่านี้อยู่แล้วนะครับ สี่ร้อย ก็เลยเออแค่ มันแค่สามนาทีอ่ะมันก็เหมือนลงคอร์ดแปดร้อยแหละ เงี้ยมันก็ได้แบบผ่านไปได้นะครับ อยู่โซนสี่ไปปลายแล้วโซนสี่ไปปลายแต่ยังไม่ถึงโซนห้านะ ยังไม่ถึงโซนห้านะอยู่โซนสี่โซนสี่นะครับโซนสี่เลยตัวเนี้ย ปรับขึ้นไปเป็นสิบเก้านะครับสิบเก้าเนี่ยก็คือเป้าหมายของผมเลย เพราะว่าวันนี้นี่ก็คือประกาศในร้านเอาไว้แล้วนะครับ ว่าจะพยายามวิ่งให้ถึงสิบเก้าให้ได้ ก็วิ่งสิบเก้าไปนะครับโอ้โห คือความรู้สึกก็คือว่าปกติแล้วก็คือใช้ stride นะครับ pace นี้หรือแบบลงคอร์ดเร็วจริงๆก็คือลงคอร์ดสองร้อย หรือไม่ก็สี่ร้อยแต่ว่าเป็นรอบท้ายๆแล้วคือแบบ burn burn ให้หมดอะไรเงี้ยเป็นแบบ stride แหละก็คือเคลียร์ขาแล้วอะไรเงี้ยแต่นี่ก็คือให้เราวิ่งสามนาทีซึ่งซึ่งสิบเก้ามันเร็วมากนะครับผมก็วิ่งไป ตอนที่วิ่งก็คือโอ้โหคิดในใจว่ามันเหมือนกับ มันคล้ายๆกับว่ามันเหนื่อยมากๆ แล้วก็ดูไปเป็นนาทีนาทีแล้วนะครับ นาทีแรกผ่านไปโอ้โหนานมากทำไมมันนานอย่างนี้ นาทีที่สองผ่านไปโอ้โหมันทั้งมันยาวนานเหลือเกินนะครับ ชีวิตนี้ทำไมมัน เวลามันเดินช้าจริงๆเลยนะ เหมือนตอนแบบ เรา นั่งนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยมันทำไมมันแป๊บเดียว แต่ว่าเราเรามาแบบ <laughs> นานมาก วิ่งไป วิ่งไปนะฮะทีละวิหนึ่งนานนานนะฮะจนจบสามนาที พอครบสามนาทีก่อนจะถึงสามนาทีเนี่ยสิบห้าวินาทีสุดท้ายเขาก็บอกว่าโอ้ยโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ มีการเพิ่มความเร็วขึ้นไปที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วมากๆนะคือผมแทบจะไม่ได้วิ่งที่ pace นั้นเลยก็คือ pace สองปลายๆนะครับคิปโชเก้ครับวิ่งมาราธอนอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะ ตัวผมเองก็คาดการเอาไว้แล้วว่าเออคงไม่ไหวนะครับ ก็เลย วิ่งไปได้แค่ประมาณ สามสี่ วินาทีเท่านั้น แล้วก็เคยขอลงนะครับ เพื่อนๆก็อู คูเนะแล้วก็ทีมงานทั้งทีม ของ MLife เองนะครับ ก็คือเชียร์กันอยู่ ผมก็มีเพื่อนติดตามไปด้วยนะครับ ตัวของผลต่างๆเนี่ยของค่า วี โอ ทู Max นะครับ ของตัวเฉพาะค่า วี โอ ทู Max เนี่ยเขาไม่ให้เปิดเผยนะเขายังไม่ให้เปิดเผย คือเขาจะไปอยู่ในอยู่ในคลิปของ MLife เนี่ยเขาจะไปลงในช่วงวาเลนไทน์นะอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ตัวของคลิปของ MLife นะครับผมซึ่งตัวร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ เซนทรัลเวิลด์ นะฮะชั้นที่ชั้นเดียวกันกับ Supersport นะแถวๆนั้นแหละตรงข้ามกับ Adidas นะครับแถวๆนั้นแหละนะฮะเราสามารถที่จะไปทดสอบได้เลยนะครับ อาจจะนัดล่วงหน้าเข้าไปหน่อยนะนัดล่วงหน้าเข้าไปหน่อย จะได้เขาจะได้เตรียมเตรียมตัวรอนะครับ ตัวเราก็จะได้เตรียมตัวด้วยเผื่อมันมีคิวมีอะไรเยอะนะครับ ตัวของค่าที่จะเปิดเผยได้เนาะผม คิดว่าจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือ หน้าแรกนะครับเรามาดูตัว evaluation performance นะครับ ปีนี้ผมได้สามดาวนะฮะปกติก็คือมันจะเป็น ดาวเนี่ยหนึ่งดาวสองดาวสามดาว ปีที่แล้วได้สองดาวนะครับ <laughs> ปีนี้เป็นสามดาวเขาบอกว่า keep on going right in front of the finish line นะครับ ก็คือ เราพร้อมนะนี่เนี่ยแล้วก็ สู้ต่อไปนะครับ แล้วก็นี่ก็คือจริงๆมันก็ น่าจะแบบเออโอเคนะที่จะไปไปไปวิ่งเนี่ยตอนช่วงนี้แหละสุดยอดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองที่ ไอ เอ เอ ที ซึ่งเป็นค่าที่เป็น lactate threshold นั่นแหละนะครับ เป็นตัว anaerobic threshold นะครับ ไอ เอ เอ ที ที่ว่านี้ก็คือ lactate threshold อยู่ที่ สิบห้าจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ซึ่งเท่ากับ pace ประมาณเท่าไหร่สามปลายๆนะฮะสามปลายๆโอ้ threshold อยู่สามปลายๆเลยเหรอ ไม่รู้ตัวเลยนะครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะต้องลองซ้อมที่ตรงนั้นให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ย ผมจบ half marathon เวลาที่แบบว้าวเลยนะครับ ตรงนี้เอออันเป็นสิ่งที่เราได้รู้นะครับ max power ของผมก็คือพลังพลังของผมเนี่ยที่ใช้วิ่งในวันนี้คือสูงสุดเลย max ก็คือสูงสุดก็คือ สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ pace สามศูนย์เก้านะฮะตัวนี้เราไปดูหน้าที่สองนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือ Heart Rate Range นะครับก็คืออ่าเขาเรียกว่าเป็นโซนหัวใจนั่นแหละนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะได้ค่าตรงนี้มานะฮะเราตรงมองตรงตารางตรงนี้จะเป็นส่วนของ running นะครับ running ของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า recon นะของเราเรียกว่าโซนหนึ่ง อี ที หนึ่ง area เนี่ยเราเรียกว่าโซนสองนะแล้วก็ อี ที สอง area เนี่ยก็คือโซนสามเสร็จแล้วก็จะมีเส้นสีเขียวตรงนี้คือ lactate threshold นะครับข้ามไปโซนสี่ก็คือ high intensity หนึ่ง แล้วก็ high intensity สอง ก็คือโซนห้านะครับโดยประมาณแบบนี้นะฮะสามารถที่จะใช้ตารางตัวนี้เอาไปฝึกซ้อมได้เลยหรือไปตั้งใน Garmin ใหม่ได้เลยของผมก็คือตั้งตามนี้นะครับตั้งตามนี้เลยแล้วเราดู pace ยังไงนะครับเรามาดูช่อง biking เราไม่ต้องดูเนาะเรามาดูช่อง running เลยนะครับ โซนหนึ่งของผมจะอยู่ที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่ pace เจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่าโซนหนึ่งก็คืออะไรครับ warm up อ่า regen นะครับ recon นะครับ recon recon ก็คือ warm up โซนหนึ่ง ถ้าวิ่งไม่ถึงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยก็คือไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยก็ยังอยู่โซนหนึ่งนะของผมอ่าเดี๋ยวผมก็จะไปตั้งใหม่นะครับ โซนสองของผมปีนี้ขยับไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะตัวนี้ก็คือเป็น เป็นโซนโซนสองยังอยู่ในแอโรบิกนะโอ้โหสูงมากเลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบยังอยู่โซนสองนะครับนี่ไงผมถึงบอกว่าเราจะไปรู้ได้ยังไงนะครับว่าร่างกายเราโซนสองเราอยู่ตรงไหนใช่ไหมทำไมโซนสองศูนย์จังตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบผมเนี่ยโหเนี่ยไปตรวจมาโซนสอง หนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับ หนักก็ไปอีกนะครับปีนี้ ถ้าเห็นเพื่อนๆเห็นตารางผมแล้วมาดูคลิปนี้นะผมจะให้มาดูคลิปนี้นะครับว่าเออโซนสองเขาบอกว่าของผมนี่หนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับ ซึ่งอยู่ที่ความเร็วนะครับสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ็ดจุดหก ถึง สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่าตัวนี้เป็น heart rate ที่โซนสองที่ pace ไม่เกินห้านะครับเออจากจาก pace แปดมาหา pace ห้าตอนแรกนี่คือต่ำกว่า pace แปดเลยโซนหนึ่งต่ำกว่า pace แปดนะครับ โซนนี้อยู่ที่ pace แปดนะครับมาจนถึง pace ห้าโดยประมาณนะหลังจากนั้นเป็นโซนสามโซนสามเขาเรียกว่า อี ที สอง area นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ beat per minute หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยนะครับ ซึ่งก็คือ pace ห้าจนถึง pace สามปลายๆนะครับซึ่งผมก็คือจะต้องฝึกตรงโซนนี้เพื่อที่จะให้เป็นโซนสามนั่นเอง อ่าโซนสามก็คือว่าเราสามารถที่จะวิ่งมาราธอนจบนะโซนนี้ อ่าโอเคนะครับเออผมจะไม่พยายามแตะโซนสี่นะถ้าเกิดว่าแตะโซนสี่ก็คือว่ามันก็จะเริ่มมีแลคเตตนะมันจะปวดขามันจะเมื่อยนะถ้าเกิดว่าต้องวิ่งไกลมากๆถึงแบบ สี่ชั่วโมงสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะนั้นเราก็จะไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบผมก็คือจะไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแต่ว่าไม่ใช่ว่าไปวิ่งที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลย มันก็จะต้องดูว่าเออเวลาเราวิ่งจริงๆเราจะต้องเริ่มที่หนึ่งร้อยห้าสิบนี่แหละ เริ่มที่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบนี่แหละเสร็จแล้วก็ให้มันไปจบแถวๆนั้นไม่เกินนั้นนะครับเลี้ยงเลี้ยงไว้นะคือมันมี cardiac dip ไงมันมีการ dip ขึ้นไปของ heart rate อยู่จากความร้อนจากความชื้นจากความเหนื่อยล้า จากการพูดเยอะเวลา <laughs> เวลาวิ่งแล้วก็ต้องไปถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถามคนโน้นคนนี้ heart rate มันก็ขึ้นนะครับ บางที เนี่ยยืนยืนถ่ายคลิปเปลี่ยนฐานบ้างแล้วก็ต้องเร่งไปอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเพราะฉะนั้นการที่เรามี range ตัวนี้เอาไว้เราก็จะรู้ว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการการวิ่งยังไงนะครับ แล้วก็ความเร็วจะต้องควรจะประมาณไหนนะโอเคนะครับ อะไรอย่างนี้แล้วก็เราก็โน้ตเอาไว้ แล้วก็ตั้งนาฬิกาไว้ แล้วก็โค้ชตัวเองได้ด้วยในหลาย ๆ อย่างใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาดูที่โซนถัดไปนะครับ High Intensity หนึ่ง ของผมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า beat per minute นะครับ เป็นโซนสี่ อืมผมคิดว่าน่าจะถูกต้องนะตรงนี้เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยอยู่ในโซนนี้ได้น่าจะประมาณสักช่วง สิบ โลนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ที่ pace ประมาณสัก สามกลางๆ ไปหา สามปลายๆโอเค ตรงนี้แหละที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า สิบ โลของผมเนี่ย ร่างกายของผมตอนนี้มันอาจจะทำได้ตามนี้นะครับ ที่ประมาณสัก สามสิบห้า นาทีถึง สามสิบเก้า นาทีช่วงนี้นะครับ ซึ่งโอ้โหเป็นเวลาที่ใฝ่ฝันมานานเหมือนกัน คือ พี บี ผมมาอยู่ที่ สามสิบเก้า นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราจะเร็วกว่านี้เราดูร่างกายแล้วสภาพร่างกายเราพร้อม คราวนี้กล้ามเนื้อเราพร้อมหรือเปล่า กระดูกเส้นเอ็นเราพร้อมหรือเปล่านะครับ ผมก็กระดูกไม่ค่อยดีใช่ไหมผมก็จะไม่วิ่งเร็วมาก เออ แล้วก็มีไปเช็คร่างกายมาด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกคลิปถัดไปคลิปหน้าก็คือเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อ แล้วก็ความฟิตตรงส่วนของฟิตเนสที่เป็นกล้ามเนื้อต่างๆนะฮะเส้นเอ็นอะไรต่างๆ ที่ไปร้าน physio คลินิกนะครับ เป็นคลินิกของ วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ตรงนั้นเนี่ยเขาแจ้งผมมาแล้วนะว่าร่างกายผมเนี่ย มันไม่ดีตรงไหน ผมก็เลยจะต้องเหมือนกับว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาประกอบกันทั้งสองร้าน แล้วก็เราจะพัฒนาการวิ่งเรายังไงเพื่อให้ได้ตามนี้นะฮะให้ดินมันดีขึ้นอ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูสองคลิปนี้ประกอบกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับโซนนี้ อยู่ที่ pace สามกลางๆถึง pace สี่ pace สี่ก็คือ pace สามกลางๆถึง pace สามปลายๆนะครับ โซนถัดไปเป็นโซนห้าโซนห้าจริงๆมันก็ควรที่จะเป็นโซน ของการวิ่ง ห้า เค สาม เค fun run อะไรประมาณนี้นะครับก็คือจะวิ่งเป็นโซนสี่โซนห้าสลับกันโซนสี่โซนห้าสลับกันใช่ไหมครับสำหรับเพื่อนๆถ้าไหวนะฮะเพราะว่ามันต้องระเบิดออกไปเลย ที่โซนนี้มันจบเร็วนี่ รีบวิ่งไปเลยนะครับให้จบภายในเวลาสิบกว่านาทีเราก็แบกรับร่างกายที่ High Intensity สอง ตรงนี้นะครับของผม Heart Rate จะมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ปกติแล้วมนุษย์ทั่วๆไปจะแบกรับได้ประมาณสักห้านาทีก็คือหรูมากแล้วนะครับแต่ถ้าเรา well train นะครับเราซ้อมดีเราอาจจะได้ถึงสิบนาทีเสร็จแล้วก็สลับลงมาที่โซนสี่นิดนึงเสร็จแล้วก็กลับไปโซนห้า อย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะไปได้จนจบนะอาจจะไม่ได้แช่โซนห้าแบบแช่แช่แช่อย่างเงี้ยนะครับช่วงเวลาแวบหนึ่งเสี้ยววินาทีร่างกายมันก็เหมือนกับ ไม่ไหวมันก็ต้องความเร็วต้องลดลงมาใช่ไหมครับ heart rate มันก็ regeneration ลงมาก็คือลดลงมานิดนึงแล้วก็ค่อยดันกันขึ้นไปใหม่นะครับความเร็วตรงนี้ของผมจะอยู่ที่มากกว่า อ่า pace สามสอง ขึ้นไปนะครับ pace สามจุดสาม สามจุดสอง ประมาณนี้ขึ้นไปนะซึ่งก็เป็น pace ที่ซ้อมวิ่งอ่า interval เมื่อวานนี้นะครับที่ ยี่สิบ รอบของ สี่ร้อย เมตร ผมก็ถือว่าสบายนะสำหรับผมนะ ถือว่าสบายๆที่ pace นั้น ในตอนที่ซ้อม สี่ร้อย นะ ก็คือวิ่งอยู่ในโซนสี่อ่ะไม่ถึงโซนสี่ ไม่ถึงโซนห้า อยู่ในโซนสามด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่ามัน สี่ร้อย มันขึ้นไม่ถึงอ่ะมันขึ้นไปมันจะถึงและมันก็ต้องตกเพราะว่ามันจบนะ มันเร็วมากนะนาที ยี่สิบ กว่า heart rate มันขึ้นไปไม่ได้ถึงที่สุดนะครับตรงนั้นเออซึ่งผมก็คงจะต้องไปฝึกคอร์ดที่มันยาวขึ้น เพื่อให้มันถึงจุดนี้นะครับ เช่นคอร์ดแปดร้อย พันสอง พันหก มันก็จะถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แน่นอนถ้า pace เมื่อวานที่ซ้อมนะครับ เออ ก็คือ pace สามสองอะ ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลที่เปิดเผยได้นะสำหรับครั้งนี้ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่เขาไม่ให้เปิดเผยแล้ว ก็ต้องไปดูในในคลิปนะครับ ในคลิปที่ที่ผมไปที่ร้าน ส่วนของคุณเนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าๆจะมาเล่าให้ฟังในส่วนของคุณเนะนะครับ สัมภาษณ์คุณเนะแยกไปเลยแล้วกัน เพราะว่าไม่งั้นมันจะยาวนะครับสำหรับคลิปวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณขอบคุณร้าน MLife Shop นะครับที่ Central World มากๆเลยนะครับ ซึ่งก็คือแฟ้มของตรงนี้นะครับ เป็นอยู่ในส่วนหนึ่งของบริษัทมาราธอนประเทศไทยนะครับจำกัดตรงนี้ติดต่อเพิ่มเติมหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ การตรวจวัดค่า วี โอ ทู Max อันนี้ที่เพื่อนๆนั้น สนใจมาตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้ก็ยังลังเลอยู่นะครับ ก็ไปตรวจเลย ไปตรวจเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขามีลดราคาอยู่นะลดราคาเนี่ยลดราคาไม่ได้ลดให้ทุกคนนะครับ ไม่ได้ลดให้ทุกๆคน หมายถึงว่าถ้าใครไม่ได้ดูคลิปนี้ก็คือเขาก็จะไม่ได้ลดให้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็เป็นแฟนคลับแฟนเพจของช่อง Run With Xa นะครับ แจ้งที่ร้านได้เลย จะลดราคาจาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็น สามพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลดเยอะนะ ไปลองกันได้นะครับ ติดต่อไปที่ร้านได้เลย เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของ Facebook Page ของเขาให้นะฮะ แล้วก็แชทช่องแชทเข้าไปเลยนะครับ ว่านัดวันจะไปวันไหนอะไรยังไงนะครับผม ใช้เวลาในการทดสอบจริงๆทั้งหมดประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงไม่เกินนี้หรอกแป๊บเดียวนะครับ ประมาณช่วงช่วงชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงครึ่งอ่ะผมว่าก็น่าจะเสร็จนะฮะสำหรับทุกๆอย่างแล้วไปหลายๆคนก็สนุกดีนะ เพราะว่าจะต้องมีคนเชียร์ด้วยนะครับอืมถ้าไม่มีใครเชียร์ผมนะวันนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมอาจจะไม่ทำไม่ได้ขนาดที่ สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนจบ สาม นาทีนะ เพราะว่าเป็นเพจที่ผมไม่เคยทำได้ขนาดนั้นมาก่อนเลย ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ไปเชียร์ในวันนั้นนะฮะที่ร่วมในเหตุการณ์ในวันนั้นรวมถึงเพื่อนๆที่เชียร์อยู่ที่บ้านกันด้วยนะครับผมแล้วก็ มีอะไรสอบถามกันได้ กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับสำหรับคลิปในช่วงนี้ก็จะทยอยมาเรื่อยๆจากการเดินทางไปกรุงเทพมี คอนเทนต์เยอะมากนะครับ สี่ห้า คอนเทนต์เลยกำลังรีบเคลียร์นะครับผมขอบคุณมากนะครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย